สวัสดีทุกคนนะครับ ผมออซซี่ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำ สี่ deck ใน meta ปัจจุบันที่สามารถจัดการกับ ที เอฟ Fizz ได้นะครับ deck สุดปวดหัวที่อยู่กับเรามาเนิ่นนาน เพราะว่า balance patch นั้นยังไม่มาสักทีนะครับ ด้วยความกว้างใหญ่ของทะเลทรายชูติมาเนี่ย balance patch เลยยังต้องรอไปก่อนนะครับ อีกหนึ่งอาทิตย์ถึงจะมา เพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็จะมาแนะนำทางออกให้นะครับสำหรับใครที่เบื่อขี้หน้า deck นี้เหลือเกิน อยากจะซัดหน้ามัน อยากจะ อยากจะซัดหน้ามันเข้าใจไหมทุกคน ก็สี่ deck นี้นะครับ สามารถนำไปจัดการเล่นกับ ที เอฟ Fizz ได้เลยสำหรับใครที่กำลังปวดหัวอยู่นะ ที เอฟ Fizz เนี่ยเป็น deck ที่ popular ที่สุดในเกมนะครับ ตอนนี้อัตราเล่นไม่ว่าผู้คนที่ไหน ไม่ว่า rank อะไรก็หยิบมาเล่นกัน แถม win rate ก็ยังเยอะที่สุดในเกมด้วยนะครับ ด้วย win rate ถึง ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์เป็นหนึ่งใน deck ที่รอโดน nerf แน่นอนนะนะ ก็ไปดูกันเลยดีกว่าว่า สี่ deck ที่ว่านี้จะมี deck อะไรบ้าง แต่ก่อนอื่นเลยนะครับสำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์ของผม และอยากสนับสนุนให้ผมทำคอนเทนต์อย่างนี้ต่อไปก็กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันได้นะครับ โอเคไปดู deck แรกกันเลย โอเค deck แรกเลยนะครับก็คือ Trundle Lissandra Control นะ ซึ่ง deck นี้เนี่ยสามารถชนะ ที เอฟ Fizz ได้ด้วยการใช้การ์ด AOE มากมายต่างๆใน deck เนี่ยนะครับเคลียร์ unit ของฝั่ง ที เอฟ Fizz แล้วก็มีการ heal ใน deck ที่จะมาช่วยให้เราสามารถ heal หนี damage burn จาก ที เอฟ Fizz ได้อีกเช่นกันนะครับ ซึ่ง deck นี้เป็น deck เดียวใน meta ปัจจุบันที่สามารถทำอย่างนี้ได้นะ เพราะว่าคู่ Legion ของ deck นี้นะครับ Freljord กับ Shadow Isles เนี่ย มันเก่งในด้านนี้อยู่แล้ว เก่งด้าน AOE แล้วก็เก่งด้าน heal นะครับ การ์ดเคลียร์ของฝั่ง Freljord เนี่ยก็มีเยอะแยะมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Avalanche Blighted Ravine หรือว่า Ice Shard ครับ ทางด้านฝั่ง Shadow Isles ก็มีการ์ดเก่งๆอย่าง Withering Wail แล้วก็ The Box นะครับ และด้วยจำนวนการ์ด AOE เยอะแยะมากมายมหาศาลนี้นะครับ สามารถทำให้เราเคลียร์บอร์ดของฝั่งตรงข้ามได้หลายรอบมากๆนะครับ ก็คือไม่ว่า ที เอฟ Fizz จะ spam board refill board มากี่ครั้ง เราก็ยังมีการ์ดเคลียร์ที่สามารถเคลียร์ unit เหล่านั้นออกไปได้นะครับ ซึ่งท้ายที่สุดแล้วฝั่งตรงข้ามก็จะหมดทรัพยากรมาเอง หรือว่าเราก็สามารถยื้อเกมจนเราไปเล่น Win Condition ของเราได้นะครับ ก็คือ Combo The Watcher ซึ่งถ้าหากเราไปถึงจุดที่เราสามารถเล่น The Watcher ได้แล้วเนี่ย Deck ที เอฟ Fizz ก็ไม่มีทางที่จะชนะเราได้แน่นอนนะครับ เพราะว่า Champion Spell ของทั้ง Fizz และ ที เอฟ เนี่ยไม่สามารถสับตัวเองเข้ากองได้ง่ายเหมือน Champion ตัวอื่นๆนะ มันมีเงื่อนไขที่ต้องทำ เพราะฉะนั้นสรุปง่ายๆเลยครับ ก็คือ deck นี้จะชนะ Fizz ด้วยการเคลียร์เคลียร์เคลียร์ไปเรื่อยๆทำให้ฝั่งตรงข้ามหมด value หรือว่าเคลียร์ยื้อไปจนถึง win con ของเรา แล้วก็เอาชนะ ที เอฟ Fizz ไปในท้ายที่สุดครับผม โอเคครับ deck ถัดไปเลยนะครับ ก็คือ Pirate Aggro นะครับ deck นี้ก็โฟกัสไปที่การฆ่า ที เอฟ Fizz ก่อนที่มันจะได้เล่นเกมของมันนะนะ ก่อนที่มันจะได้ Level Up ที เอฟ ก่อนที่มันจะได้ Spam Unit Elusive บนบอร์ดแบบฟรีๆนะครับ deck นี้ใช้ความไวเข้าสู้ครับผม ซึ่งในนี้ก็เต็มไปด้วย unit ที่สามารถทำ Chip Damage แบบเล็กๆ น้อยๆ ได้ตั้งแต่ต้นเกมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Crackshot Corsair หรือว่า Legion Saboteur หรือว่า Legion Grenadier นะครับ game plan ของเราก็คือการลง unit เล็กๆ น้อยๆ พวกนี้นะครับ ตอนต้นเกมทำ Chip Damage ไปเรื่อยๆ แล้วช่วงกลางเกมเราก็ลง unit ตัวใหญ่ๆ ไม่ว่าจะเป็น Gangplank หรือว่า Jack the Winner นะครับ ลงไปทำ damage เพิ่มเติมให้มากกว่านี้ขึ้นมาอีก แล้วพอฝั่งตรงข้ามเลือดเหลือน้อยๆนะครับ เราก็จะเปลี่ยน game plan ของตัวเองเป็นการ burn ฝั่งตรงข้ามให้ตายไปด้วยการ์ด burn อย่าง Noxian Fervor หรือว่า Decimate นะครับ ซึ่งใน list ที่ผมนำมาโชว์นี้นะครับ มีการ์ดอย่าง Citrus Courier ใส่เข้ามาด้วยก็คือ drop หก สี่ ห้า Rally แล้วก็ได้ heal เวลาเรา plunder นะครับ ก็เหตุผลที่ใส่มาเลยก็คือเอามา heal นะ เอามา heal แล้วก็มีโอกาสที่จะได้ใช้ตอน turn หก เพื่อใช้เติม damage ให้มากขึ้น หรือว่าอาจจะใช้ปิดเกมได้เลยในบางทีนะครับ แล้วก็มี unit อย่าง Sap Sprayfin นะผม Sap Sprayfin นี่ก็เก่งมากๆนะครับ เราสามารถเอามาใช้เป็นตัวบล็อก Elusive ก็ได้เผื่อในบางจังหวะเราต้องการบล็อก Fizz ที่มี suit up สี่สี่ มาอะไรอย่างนี้ เราก็สามารถเอา Sap ไปสังเวยได้ครับผม แถม Sap ยังสามารถจั่วการ์ด burn ใบสำคัญอย่าง Noxian Fervor ให้เราได้ด้วย สรุปเลยวิธีการเล่นของ deck นี้นะครับ ก็คือการซัดหน้า T F Fizz ก่อนที่มันจะได้ทำอะไรนะ โดยการ์ด burn แล้วก็ unit burn ต่างๆ มากมายของเราเล่นง่ายเอาไปซัดหน้ามันได้เลย Deck ถัดไปนะครับก็คือ Scout นะครับ Scout ก็เป็นอีกหนึ่ง deck ที่โฟกัสไปที่การบุกใส่ T F Fizz ก่อนที่ T F Fizz จะได้เล่นเกมของมันนะนะ แต่ว่า deck นี้จะต่างจาก Pirate Burn ตรงที่เราไม่มีการ์ด burn เลยครับผม เราจะโฟกัสไปที่การตั้งบอร์ดที่แข็งแกร่ง แล้วก็ซัดหน้ามันด้วยบอร์ดของเราครับ และอีกหนึ่งใบเลยที่ทำให้ deck Scout นะครับเก่งเวลาเจอกับ T F Fizz ก็คือ Stony Suppressor ครับผม unit ตัวนี้แทบจะเรียกได้ว่าสามารถทำให้ deck T F Fizz เป็นอัมพาตได้เลยนะครับ ด้วยการเพิ่มค่าร่าย spell ถ้าเราได้ลงไป สอง ตัว spell ของฝั่งตรงข้ามก็จะเพิ่มค่าร่ายสองนะครับทำให้เราสามารถ delay การ cast spell ของ T F Fizz ได้หลาย turn มากๆนะครับ แทนที่มันจะได้เล่นแบบ mana flow flow จั่วนู่นจั่วนี่มันก็ต้องมาใช้ mana มากขึ้นนะครับ หรือว่าก็ต้องเสียการ์ด burn เพื่อมาเคลียร์ Stony Suppressor ซึ่งพอมันต้องมาเสียการ์ด burn หรือว่าเสีย turn เพื่อมาจัดการกับ Stony Suppressor เนี่ยนะครับ มันก็จะทำให้การ์ดสำคัญของเราอย่าง Miss Fortune หรือว่า Quinn หรือว่า unit ตัวอื่นนะครับ อยู่รอดปลอดภัยจากการ์ดเคลียร์ของฝั่งตรงข้ามนะครับ เรียกได้ว่ามีประโยชน์ทั้งการขัด tempo ฝั่งตรงข้าม แล้วก็เป็นตัวล่อใบเคลียร์ชั้นดีครับผม ซึ่ง deck นี้ก็คงไม่ต้องพูดอะไรมากครับผม เพราะว่าเป็น deck เก่าเหมือนกันที่อยู่มานานแล้ว ทุกคนก็น่าจะคุ้นเคยกับ deck Scout กันอยู่แล้ว เราก็ spam unit ไปลง unit ตาม curve ซัดหน้ามันไปนะครับ เรียกได้ว่าเรียบง่ายเหลือเกิน และ deck สุดท้ายเลยที่สามารถชนะ T F Fizz ได้ก็คือ All In Fiora ครับผม อันนี้ก็เป็นหนึ่งใน deck ที่สามารถ counter T F Fizz ได้ด้วยการใช้ combo ของเราเองนะ ซึ่งทางฝั่ง T F Fizz เนี่ยก็เคลียร์ Fiora ลำบากครับผมทั้ง deck ของเราเต็มไปด้วยการ์ด Protect Fiora แล้ว deck T F Fizz ก็เต็มไปด้วย unit ตัวเล็กๆ มากมายนะครับ ที่เขาต้องเล่นถ้าอยากจะชนะและอยากทำตาม game plan ของเขานะครับ ไม่ว่าจะเป็นในตัวตัว bot ที่เสกปืน หรือว่าตัว Elusive ตัวจั่วตัว Fizz ตัว T F นะครับ ซึ่ง unit เหล่านี้เนี่ยเป็นอาหารของ Fiora ครับผม เนื่องด้วย Fiora เป็น win con เดียวของ deck เรานะครับ เราจึงต้องการพลังจั่วอย่างมหาศาลนะผม เราต้องหา Fiora ให้เจอ ถ้าหาไม่เจอก็คือ dead สมอลเล่เพราะฉะนั้นใน deck นี้จึงมีการ์ดอย่าง Entreat เข้ามาครับผม เพื่อเพิ่มโอกาสในการจั่ว Fiora ให้ถึงขีดสุดนะครับ ส่วนอื่นๆใน deck ก็เป็นการ์ด Protect Fiora ครับผมไม่ว่าจะเป็นการ freeze ฝั่งตรงข้าม การเพิ่มเลือดให้ Fiora การ buff การติด barrier การติด tough การลด Attack การให้ barrier หรือว่าจะเป็นการ์ดอมตะอย่าง Unyielding Spirit เราก็ใส่มาครับผม ซึ่งถ้าหากเราได้ cast Unyielding Spirit ใส่ Fiora แล้วเนี่ย deck T F Fizz ก็ไม่มีทางที่จะจัดการกับ Fiora ได้เลย ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับซีรีส์ สี่ deck เพื่อเอามาจัดการ T F Fizz นะครับ ก็ถ้าชอบไม่ชอบยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ เพราะว่านี่เป็นวิดีโอแรกที่ผมมาทำไกด์มาทำอะไรอย่างเงี้ยนะ บางทีข้อมูลอาจจะไม่เคลียร์อธิบายไม่ครบ ถ้าอยากให้ผมปรับปรุงแก้ตรงไหนก็สามารถบอกกันได้นะครับ แล้วก็ขอบคุณมากๆที่รับชมครับ ผมเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้า บ๊ายบาย